สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติตัวละครที่ชื่อว่าบาจิ เคสุเกะในโตเกียวมันจิ รีเวนเจอร์ส บาจิ เคสุเกะ หรืออีกชื่อคือ เอ็ด ย่อมาจากเอ็ดเวิร์ด เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กรุ๊ปเลือด เอ บี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม สีผม สีดำ สีตา เทา บาจิมีลักษณะสูงและผอม ไว้ผมยาวประบ่า เวลามีเรื่องชกต่อยจะเอายางรัดผมมารัด ทำให้เขามีพลังการต่อสู้เยอะ คือบัฟมาก อันนี้เดาเอานะครับ อีกทั้งเอกลักษณ์อีกอย่างของเขาคือชอบยิ้มจนเห็นฟันสองซี่ที่แหลมคมของเขา เพื่อแสดงความดุร้ายของเขานั่นเอง ลักษณะนิสัยของบาจิเป็นคนนิสัยเลือดร้อน สามารถชกต่อยใครได้เลย แม้ไม่ได้มีใครสั่งการ จนทำให้ถูกทันบนจากไมกี้บ่อยๆ แต่เป็นคนที่รักพวกพ้องและรักแก๊งเป็นที่สุด เป็นคนที่มองคนออกว่าใครดีหรือร้าย สิ่งที่ชอบคือยากิโซบะ เขาเรียกมันว่าเปยัง บาจิดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของแก๊งโตเกียวมันจิไค จากนั้นก็ออกจากแก๊งแล้วย้ายไปอยู่แก๊งวารุฮาระ หรือแก๊งวาฮันลา และบาจิก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งแก๊งโตเกียวมันจิไคอีกด้วย เรื่องราวของเขาเริ่มจากที่เขาตอนเป็นเด็ก เขาได้ไปเรียนวิชาป้องกันตัวที่สำนักซาโนะ ซึ่งเป็นสำนักของปู่ไมกี้ และเขาก็ได้เป็นเพื่อนกับไมกี้ และวันหนึ่งเขาได้ไปเจอเอมม่าครั้งแรก เขาถามไมกี้ว่าคนนั้นเป็นใคร ไมกี้ก็บอกว่าเธอชื่อเอมม่า จากนั้นบาจิก็ได้ตั้งชื่อตัวเองว่าเอ็ด ที่มาจากคำว่าเอ็ดเวิร์ด ตามไมกี้ที่ตั้งชื่อตัวเองว่าไมกี้ ที่ย่อมาจากคำว่าไมเคิล เพื่อไม่ให้แปลกแยกจากเอมม่าน้องสาวต่างมารดาของเขาที่เป็นชาวต่างชาติ จากนั้นบาจิก็เที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ ซึ่งมีทั้งหมดหกคน มีบาจิ ไมกี้ คาสึโทระ ปาจิน ดราเคน และมิซึยะ จนวันหนึ่งที่คาสึโทระคิดจะไปสู้กับแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่เก้าตามลำพังด้วยความแค้นส่วนตัว ทำให้บาจิมีไอเดียที่จะก่อตั้งแก๊ง เพื่อเป็นกำลังช่วยคาสึโทระอีกแรง และทุกคนก็เห็นด้วย จนมีชื่อแก๊งว่าโตเกียวมันจิไค และพวกเขาก็ไปถล่มแก๊งแบล็กดราก้อนรวมถึงแก๊งอื่นๆ จนมีชื่อเสียง มีผู้นำทัพเป็นไมกี้ผู้ไร้เทียมทาน และวันหนึ่งพวกเขาทั้งหกได้ไปเที่ยวชายหาด ไมกี้ที่รถน้ำมันหมด ทำให้บาจิต้องเป็นคนไปเติมน้ำมันรถ เนื่องจากเป่ายิงฉุบแพ้ จนไปพบกับแก๊งมอเตอร์ไซค์แก๊งหนึ่ง ที่จะมาทุบรถไมกี้ แต่บาจิก็เอาตัวเข้าปกป้อง เพราะนี่คือของสำคัญของไมกี้ และตอนนั้นเองไมกี้ก็มาเตะรถตัวเองพัง และบอกว่าสิ่งสำคัญของไมกี้ไม่ใช่รถ แต่เป็นตัวบาจิเองต่างหาก ทำให้บาจิซึ้งใจ และเขาก็ไปร่วมวงกับไมกี้อัดพวกนั้น หลังจากนั้นเหตุการณ์เลวร้ายก็เกิดขึ้นเมื่อบาจิกับคาสึโทระวางแผนที่จะไปขโมยรถ ซี บี สองร้อยห้าสิบ ที เพื่อจะไปเป็นของขวัญวันเกิดให้กับไมกี้ในร้านแห่งหนึ่ง และคาสึโทระก็ได้ฆ่าเจ้าของร้าน ซึ่งเจ้าของร้านนั้นก็คือพี่ชายของไมกี้ที่ชื่อซาโนะชินิจิโร่ เขาได้ตายลง ทำให้ไมกี้ตกใจกับเรื่องนี้มาก และบาจิก็เสียใจกับเรื่องนี้ จากนั้นบาจิกับคาสึโทระก็ถูกตำรวจจับไปจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ต่อมาหลังจากนั้นบาจิก็ได้กลับมาเข้าแก๊งและเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของโตมัน และก็ได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับไมกี้และเพื่อนๆ จนเป็นแก๊งใหญ่ ครั้งหนึ่งเขาต้องตั้งใจเรียนเพื่อไม่ให้ซ้ำชั้น และเขาก็ได้รู้จักกับจิฟุยุ ที่มาช่วยสอนเขาทำการบ้าน จากนั้นจิฟุยุก็ได้ไปมีเรื่องกับแก๊งรถซิ่ง และกำลังเสียท่า ทำให้บาจิไปจัดการกับพวกนั้นจนหมด พร้อมประกาศว่าเขาคือหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของแก๊งโตมัน ทำให้จิฟุยุได้เป็นรองหัวหน้าหน่วยที่หนึ่ง พร้อมทั้งเคารพนับถือบาจิตั้งแต่ตอนนั้น ถึงขั้นเรียกบาจิว่าคุณบาจิเลยทีเดียว ต่อจากนั้นตอนศึกโตมันปะทะโมบิอุส ปาจินได้ถูกตำรวจจับหลังจากเอามีดแทงโอซานาอิหัวหน้าแก๊งโมบิอุส และบาจิก็ได้เข้าร่วมศึกปะทะโมบิอุสในรอบหลัง ที่มีฮันมะนำทัพ และก็ชนะศึกนี้ไป พร้อมทั้งช่วยชีวิตดาเคนได้สำเร็จ หลังจากจบศึกนี้ ไมกี้ได้แต่งตั้งคิสกิเทตะ เป็นหัวหน้าหน่วยที่สามของแก๊งโตเกียวมันจิไค แทนปาจิน ตอนนั้นทาเคมิจิได้เข้าไปชกหน้าคิสกิ บาจิเห็นทาเคมิจิครั้งแรก เขาคิดว่าทาเคมิจิเป็นคนที่น่าสนใจ จากนั้นก็ไปชกทาเคมิจิ และขอลาออกจากแก๊งโตเกียวมันจิไคเพื่อไปอยู่แก๊งวารุฮัลละหรือวาฮัลลา ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปเทวดาไร้หัว แล้วเขาก็ไปชกรองหัวหน้าหน่วยที่หนึ่ง จนยับเยินเพื่อพิสูจน์ว่าเขาย้ายฝั่งจากตัวมันมาอยู่แก๊งวาฮัลลาแล้ว และเขาพร้อมที่จะอยู่กับคาสึโทระ โดยอ้างเหตุผลว่ามีอุดมการณ์เดียวกันกับคาสึโทระที่จะกำจัดไมกี้ลง แต่จริงๆแล้วเขามีเหตุผลบางอย่าง จากนั้นก็ถึงศึกโตมันปะทะวาฮัลลา บาจิได้เข้ามาในฉากที่คิสกิโผล่มาช่วยไมกี้ตอนที่ไมกี้กำลังเสียท่า จากนั้นบาจิก็เข้าเล่นงานลูกน้องในหน่วยสามของคิสกิที่มีถึง ห้าสิบ คนในทีเดียว รวมทั้งรองหัวหน้าหน่วยที่สามในพริบตา จากนั้นก็เข้าถึงตัวคิสกิและกำลังจะจัดการกับคิสกิ แต่เขาก็กระอักเลือดออกมาเนื่องจากถูกคาสึโทระใช้มีดแทงเขา แม้ทาเคมิจิจะช่วยเขาแล้วก็ตาม หลังจากนั้นไมกี้ก็ไปจัดการกับคาสึโทระจนปางตาย เพราะคิดว่าบาจิจะตายเพราะคาสึโทระ แต่บาจิก็ลุกขึ้นมาและบอกว่าคาสึโทระไม่ได้ฆ่าเขา เขาได้ใช้มีดแทงตัวเอง เขายอมฆ่าตัวตาย เพื่อไม่ให้เพื่อนทะเลาะกัน อีกทั้งสำนึกผิดในเรื่องที่ทำกับชินิจิโร่พี่ชายของไมกี้ จากนั้นก็บอกทาเคมิจิถึงเรื่องคิสกิว่าเป็นศัตรู เขาลาออกจากแก๊งเพื่อไปสืบเรื่องคิสกิ เขาไม่อยากให้คิสกิมาแทนที่ปาจิน อดีตหัวหน้าหน่วยที่สาม หัวหน้าหน่วยที่สามต้องเป็นปาจินเท่านั้น เขารักแก๊งนี้มาก รวมถึงเพื่อนๆที่ก่อตั้งแก๊งด้วยกันจะอยู่ในใจเขาตลอดไป เขาฝากความหวังไว้ให้กับทาเคมิจิ และเขาก็ได้ตายลง ทำให้ทุกคนซึ้งใจและเสียใจกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็จบไปสำหรับประวัติและเรื่องราวของบาจินะครับ สำหรับผมคิดว่าบาจิเป็นคนที่มีไหวพริบ เขารู้ว่าคิสกิเป็นคนที่ไม่ดีตั้งแต่ต้น และคิดแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียว เขามีความรักแก๊งอย่างสูงส่ง ทำให้เป็นที่รักของไมกี้และคนในแก๊งทุกคนเลยนะครับ ถ้าตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากถูกใจหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ